สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้ก็อยู่กับผมพุทธนะครับจากช่อง Easy Gaming กันอีกแล้วนะครับก็วันนี้ผมก็พามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับทุกคนตอนนี้นะก็ผมจะพามาดูศึกดวลข้ามเซิร์ฟกันนะครับก็คือศึกดวล เขตไร้ที่สิ้นสุดนะครับก็หลังจาก meta UR ทัด UR เข้ามาแล้วนะครับทุกคนก็มีอะไรที่เขาปรับเปลี่ยนแปลงกันไป ก็พอสมควรนะอย่างเช่นการใช้คอนะครับก็ตอนนี้เหมือนว่าคอที่หลักๆที่เขาจะเล่นกันก็คือคอเกลิวกันซุปนะครับทุกคนในการเล่นนะครับเพราะว่าที่เขาเล่นคอเกลิวกันซุปกันนะครับเพราะว่าตัว ระดับUR อย่างเช่นทัด แล้วก็ตัวระดับ SSR บวกที่เข้ามาหลังจาก ประมาณโก ลิบาสหรอใต้ดินน่ะใต้ดินโกลิบาสนี่มันมีปะเนี่ย โกลิบาสก็น่าจะไม่มีมั้งนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะก็เป็นพวกเมทัลไนท์พวกพี่ดำตัวที่มาใหม่ๆอ่ะเหมือนว่ามันจะไม่มีการลบโล่อมตะของ ของเกลิวกันซุปร่าง SSR บวกนะครับทุกคนไม่มี ตัวลบไม่มีการลบโล่นะเขาก็เลยนิยมกันเอามาใช้นะครับสำหรับเกลิวกันซุป SSR บวกนะครับในตอนนี้นะเพราะว่า ตัว อัศวินนะครับทุกคนถึงเม็ดเจมจะเยอะมากแค่ไหนเยอะแบบ แทบ หลอดอะจะทะลุอยู่แล้วถึงมันจะเยอะมากแค่ไหนไอ้เจ้าตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ แล้วกับ ไอ้ทัด UR เนี่ยเป็น damage หมู่ที่ แรงมากๆนะครับทุกคนเป็น damage หมู่ที่แรงมากๆทุกคนจะสังเกตที่ผมรีวิวไอ เมทัลไนท์ SSR บวกไปนะไอเจ้าตัวเนี้ย part 2นะครับพลัง1.3 ล้านนะครับพลังโจมตี3 เศษนะ ก็ยิงไปประมาณ27 ล้านนะครับทุกคนพลังรวมแค่5 ล้านนะ 5-6 ล้านนะ4-5 ล้านมั้งพลังรวมประมาณนั้นนะยิงไป27 ล้านนะทุกคนแล้วคิดดูถ้าพลัง30-40 ล้านอะไรแบบนี้ตัวบั๊กอ่ะยิงกันนี่สนั่นหวั่นไหวเลยนะแล้วก็ ซูเปอร์ดาร์กไซนะครับถึงมันจะเป็นแท้งนะครับทุกคน มันก็มี damage ที่ค่อนข้างจะแรงมากๆนะครับถึงมันจะทำ แค่แถวหน้าก็ตามนะเจ้าตัวนี้นะ ก็เป็นเหตุผลที่ว่าคอ อัศวินเหมือนจะ drop ไปนะ มันถึงกับเอ้ยมันไม่ถึงกับที่จะตก meta นะ แต่ว่ามันก็ drop ไปแต่คอเกริวมันจะโผล่เข้ามาแทนนะครับสำหรับ meta ทัด UR นะ แต่ไม่รู้ว่าเดือนหน้ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ อาจจะเป็นคอใหม่ก็ได้นะ ตัวที่จะมาล่าสุดนะครับ นั่นก็คือ Sonic SSR บวกนะครับทุกคนเออ Sonic SSR บวกนะ งงเหมือนกัน คือผมก็งงเหมือนกัน อะไรวะน่าอยู่ๆ Sonic SSR บวกมาแทนบูลอสเฉยๆข้ามแล้วข้ามอีกนะสำหรับบูลอสนะครับทุกคน แล้วผมหวังว่าจะไม่ใช่แค่ Sonic SSR บวกที่จะมาต่อไป ต่อไปผมว่าอาจจะเป็น หน้ากากหวาน เอ้ย ไม่ใช่ Sonic SSR บวกหรือ Sonic UR นะเออบูลอส UR ก็โดนข้ามไปแล้วนะ ถัดไปผมว่าอาจจะเป็น หน้ากากหวาน ไม่ก็ ไหนและอีกตัววัคซีนแมน แล้วก็อีกตัวก็เป็นเจนอสน่าจะหมดแล้วปะ โอเค น่าจะหมดอาจจะเป็นฟูโอ้ยฟูยังมั้งเออ ฟูน่าจะยังแหละเพราะว่า เหตุใดผมหนึ่งคิดว่าจะเป็นไอ้เจ้าพวกนี้นะ เพราะว่ามันเหมือนมันจะเอาตัว ที่มันมีร่างสองอยู่แล้ว แล้วร่างสองนั้นมันไม่ได้เป็น SSR บวกทุกคน ก็คือแบบตอนแรกทัดก็ร่างหนึ่งก็เป็น SSR ร่างสองก็เป็น SSR เหมือนกันนะ ก็ร่างสามก็เลยมาเป็น UR นะ SSR บวกก็ไม่มีนะ ทีนี้โซนิกก็ร่างหนึ่งก็เป็น SSR ร่างสองก็ SSR เหมือนกัน ร่าง UR ก็น่าจะเป็น โซนิกนั่นเนี่ย แล้วก็อาจจะแบบตัวที่มีร่างสองที่ยังไม่เป็น SR บวกก็อาจจะเข้ามาเป็น UR ก่อนนะเออ อันนี้ความคิดของผมนะครับ ที่ผมคิดไว้นะ เออ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับศึกดวลนะครับ เออว่าจะมันจะโหดสักแค่ไหนนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปดูกันเลยนะครับ ทุกคนก็ <laughs> ไม่ให้เห็นเส้นอะไรแล้วนะ เดี๋ยวทุกคนจะรู้อีกว่าทีมไหนชนะนะ ก็ไปดูกันเลยนะครับ ทุกคนไปดูกันเลย ก็เข้ามาสู่เกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็ผมจะพามาดูรอบชิงชนะเลิศก่อนนะครับ ก็คือการที่เราใช้คอเกลิวกันซุปนะกับการที่ อีกฝั่งหนึ่งนะครับใช้เป็นคออัศวินจักรกลนะครับทุกคนเออแล้วก็ทัตซึมากิของฝั่งอัศวินจักรกลนะครับได้เปิดก่อนนะเพราะว่าซอมบี้แมนเขาได้เปิดก่อนนะฟูกันติกลับมานะครับปึ๊บปึ๊บปั๊ม29
不愉快消えて。
ล้านนะหรือ2 ล้าน9 แสนหน่วยสิโอดูไม่ทันนะเออพี่ดำหมุนไปปั๊บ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 10 ล้าน damage นะทุกคนนี่เป็นแค่ไล่โจมตีนะ แล้วก็ เอ็นจีเดหลวงสุกัสกัดรูน ulti ไป stun ไป2ตัวแล้วนะ แล้วก็มีท่านไนท์ยิงไปนะครับทุกคนขี่ปนาวุธ <laughs> ขี่ปนาวุธเฉยไม่รู้ว่าซื้อยังไงไง16 ล้าน damage แล้ว stun ไป4ตัวแล้วครับทุกคนตอนนี้นะแล้วก็ซอมบี้แมนปาดมาคืนนะครับสำหรับฝั่งสีฟ้านะแล้วก็มีท่านไนท์ก็ยิงสวนคืนกลับไปอาวุธ3ดาวด้วยนะทุกคนเหมือนอาวุธ2ดาวเลย เหมือนอาวุธ3ดาวของไอ้นี่เลยของตัวของเมทัลไนท์ปกติ แล้วก็เมทัลไนท์ยิงกลับมา3,800,000 stun ไป4ตัวแล้วนะทุกคนแล้วก็ ทัศมกิจไล่โจมตีไปนะครับจาก passive ของตัวเองนะ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่กี้ดูไม่ทันนะแล้วก็ไปอีกแล้วครับทุกคนทัศมกิ ulti อีกแล้วปั๊บ20 ล้าน damage นะแล้วโฟเปิดอีกรอบปั๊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 ม3,500,000 damage หน่อย น่าจะ3ล้านแหละ <laughs> น่าจะ3ล้านแหละแล้วก็ซอมบี้แมนก็ขอสาบานแคนขึ้นกันไป45 ล้านแรงแรงเต็มคาราเบลเก็บเวลกันเลยทีเดียวนะแล้วก็ แฟตซอมบี้แมนก็ ulti ไปอีกรอบนะเป็นการไล่โจมตีนะ รอดูตัวนี้เลยเมเทอร์ไนท์ยิงไป ปั๊ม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 240 กว่าล้านนอนไปแล้ว2ตัวครับโคตรจะแรงโคตรจะอันตรายเลยนะทุกคนแล้วก็พี่ดำ ulti ส่วนขึ้นกลับมาหมุนๆนะ แล้วก็ ซอมบี้แมนของฝั่งสีแดงนะครับได้เปิดก่อนอีกรอบนะครับยิงไปจังหวะปั๊บยิงอะไรล่ะสะบั้นแขนสะบั้นไม่รู้ซื่อเลยช่างมันเถอะแล้วก็ทัดซึมากิไล่โจมตีไปปุ๊บ94 ล้านนะเอ้ยฝั่งสีเดฝั่งสีฟ้าไม่มีทัตซึมากิ UR ด้วยนะครับทุกคนไซส์เป็นโกลิบาสแทนนะแล้วก็พี่ดำก็หมุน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 3,800,000 damage นะทุกคนแล้วก็ซอมบี้แมนสะบั้นแขนส่วนขึ้นกลับไปปั๊บอันนี้นะจะเป็นการไล่โจมตีนะแล้วก็สกัดสการุนหัวใจดวงนี้มอบไปเธอคนเดียวปื้มอาวุธ3ดาวนะไอ ตัวพุลิพุลิซันเนอร์นี่ก็ไม่ควรข้ามนะทุกคนป่วนได้ดีอยู่นะ ยิงไป5ล้านนะทุกคนอันนี้เป็นแค่ไล่โจมตีนะแล้วก็ทัตซึมากิส่วนคืนกลับมาอีกรอบนะปึ๊บปึ๊บ100,000หรอ1 ล้านเลยแหละ1,200,000นะเมทาไนท์ก็ยิงไปนะครับทุกคนปิ้ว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 เป็นการไล่โจมตีนะ แล้วก็พี่ดำหมุนหมุนหมุนไป8,300,000 damage นะ นี่นั่นแทงนะน่าเกินไปว่ะแล้วทัตซึมากิเอาอีกรอบแล้วได้ ulti ไป13 ล้าน damage นะฟุก ulti ส่วนขึ้นกันไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ4,600,000หรอมันผมดูไม่ถนัดอะตัวเลขอะ <laughs> ทุกคนผมดูไม่ถนัดปั๊บไป43 ล้านนะโอ้โหซอมบี้แมนโคตรจะแรงโคตรจะอันตรายเลยนะแล้วก็เมทัลไนท์ยิงไปอีกรอบนะครับทุกคนปิ้วปิ้วปิ้ว ปั๊ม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 2ตัว42 ล้านนอนเตี้ยงๆไปเลยนะ2ตัวนะเหลือแค่พี่ดำนะครับที่โดนพุลิพุลิซันเนอร์เอาออกจากสนามไปนะตะกี้โล่ยังไม่ติดเลยนะทุกคนดู ปึ้มอันนี้ไม่รู้ว่าเม็ด gem มาจากไหนนะอาจจะมาจากพี่ดำก็ได้นะอันนี้ผมยังไม่ได้รู้เลยนะว่าเม็ด gem ตัวที่ไม่มีไอเนี่ยตัวที่ มันไม่มีเม็ด gem อยู่ในพื้นฐานอยู่แล้วอะแล้วเม็ด gem มันมาจากไหนนี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็สุกาสุการูนไปนะ เมทัลไนท์ก็ยิงขีปนาวุธ <laughs> ขีปนาวุธอีกแล้วขอโทษด้วยนะครับทุกคนเพราะว่า skill ล่างสองผมยังไม่ค่อยไม่ใช่ไม่ค่อยแหละไม่รู้เลยดีกว่า ผ่านไป11ล้านนะโอ้โหพี่ดำนี่คือถึกมากนะทุกคนแล้วก็พี่ดำใส่ไปแฟดปับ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 พี่ดำ16ล้าน damage ยังไม่ตายนะแล้วก็ซอมบี้แมนสะบันแคนไปอีกแล้วปาดไป ยังไม่ตายนะครับทุกคน เราก็สุกาสุการูนหัวใจดวงนี้มอบไปเธอคนเดียวยังติด stun อยู่ยังไม่ตายเมทัลไนท์ยิงส่วนขึ้นกลับไปอีกรอบ ปิ้ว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 9,900,000โอ้โหยังอีกนะโอ้ถึกจริงๆนะสำหรับพี่ดำนะครับทุกคนแล้วก็กาสุกะรูนไปอีกรอบยัง โอ้โหยังอยู่อีกทุกคนโคตรถึกเลยนะแล้วก็เมทัลไนท์ยิงไปอีกรอบ จิ้วจิ้วจิ้ว แบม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 22ล้านยังโอ้โหโอเค ก็เป็นฝั่งที่ไส้คอเกริวชนะไปนะครับทุกคนก็ไปดู รอบ อะไรนะรอบชิงชนะเลิศนะรอบชิงชนะเลิศกันเลยนะครับทุกคนว่าจะมันจะ อะไรขนาดไหนนะนี่แค่รอบชิงนะก็ถือว่ามันนะก็มาสู่รอบชิงกันแล้วนะครับต่างฝ่ายต่างไซคอเกริวกันซุปนะครับในรอบชิงชนะเลิศนะครับทุกคนก็ ปกตินะตอนนี้นะแล้วซอมบี้แมนสะบันแคนแบบเบิ้ม51ล้าน damage นะฝั่งสีฟ้าได้เปิดก่อนนะติดโล่ไปเลยนะสำหรับฝั่งสีแดงนะแล้วก็ทัตซึมากิ
不愉快消えて。
ulti ไป21ล้านนะทุกคนฟุก ulti ระเบิดสนามพลังไปปาปาปาปั๊ม5,800,000 damage นะติดโล่ไป6ตัวแล้วนะทุกคนแล้วก็พี่ดำหมุนไปปั๊บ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 ติดโล่ติดโล่ติดโล่นะ แล้วก็เมทัลไนท์ก็ยิงไปปิ้วปิ้วปิ้วบึบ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 บัม ติด stun ไป2ตัวแล้วนะทุกคนแล้วซอมบี้แบบฟาดไปอีกที
不愉快
ทัตซึมากิก็
消えて。
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บอยากให้เขาเอาคอใหม่เข้ามานะเหมือนโซนิกระดับ UR จะเป็นตัว buff speed นะทุกคนเป็นตัว buff speed นะก็ดีนะก็ดีที่มาเป็นตัว buff speed ฝั่งปีศาจบ้างนะเพราะว่าตัว buff speed ฝั่งปีศาจไม่มีเลยนะครับก็ล่าสุดก็น่าจะเป็นแค่โซนิกนะครับทุกคนต่อมาก็เป็นคิงแฟดแล้วก็ซอมบี้แมนนะ
不愉快
ยังไม่มีฝั่งปีศาจเลยนะครับแต่อยากให้คอมาก่อนนะ
消えて。
ทัด ulti มาอันนี้ไม่ใช่ไม่น่าจะใช่ไล่โจมตีแล้วนะน่าจะเป็น passive ของทัดละ หมุนไป แล้วก็ เกลิวกันซุป ulti ไปแบบนี้แหละที่มันกระหน่ำสีแดงนะ damage มันจะค่อนข้างที่จะแรงมากๆนะแล้วก็สุกาสุกาดรูนไปใส่เมทัลไนท์นะทัตซึมากิก็ไล่โจมตีไปแต่ไม่เข้านะถือว่าก็ยังเข้าอยู่นะไม่รู้ว่า
不愉快消えて。
โล่หรือว่าอะไรนะ <laughs> น่าจะเข้าที่ซูเปอร์ดาร์กไซด์ละมั้งอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ซอมบี้แมนของฝั่งสีแดงสบันแคนมา25ล้าน damage นะทุกคนแรงแรงแรงมากแรงมากแล้วก็ ulti มาอีกรอบนะ370,000 damage นะ ติดโลหายโลหายโลหายนะสำหรับฝั่งสีแดงนะแล้วก็สุกาสุการุนใส่ เจ้าตัวอะไรนะจำชื่อไม่ได้กิริวกันซุปแล้วก็ ulti ไป buff กระหน่ำสีแดงมาแล้วนะทุกคนโคตรจะเวอร์แล้วก็เมทัลไนท์ของฝั่งสีฟ้ายิงไปจังหวะนี้ปั๊ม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 400 ล้าน damage อะ ตะกี้400 ล้าน damage ใช่ไหม เดี๋ยวผมค้างภาพไม่อีกทีนะย้อนภาพไม่อีกทีนะ ใช่ไหมทุกคนใช่ไหม ใช่ไหม ดูไม่ทันนะทุกคนแล้วก็พี่ดำ หมุนหมุนหมุนไป140 กว่าล้านหรอ หรือ10 กว่าล้านมา easy อู้หูดูไม่ทันอะไรเลยอ่ะเมทัลไนท์ยิงไปอีกรอบ11 ล้าน damage นะรอบนี้เป็นการไล่โจมตีนะแล้วก็ซอมบี้แมนสปั้นแค้นไป13 ล้านปะ แล้วก็ทัตสึมากิฟูยุคาอินาเตะไปอีกรอบปุ๊บ เข้ามาหน้าแล้วพี่ดำ ulti หมุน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 ติ้ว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 5,500,000 damage นะทุกคนโคตรจะแรงโคตรจะเวอร์โคตรจะอันตรายเลยนะแล้วก็พี่ดำของฝั่งสีฟ้าหมุนคืนกลับไป19 ล้าน damage นะกับ20 ล้านนะเมทัลไนท์ยิงไปเปี้ยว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 ใน turn ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ยิงไป4 ล้านหรอ40 ล้าน4 ล้านอันนี้เป็นการไล่โจมตีนะไม่รู้เหมือนกันน่าจะ4 ล้านแล้วมั้งซอมบี้สปันแค้นไปอีกรอบนะครับทุกคนแล้วก็ทัตซึมากิฟูยุไคมาอีกรอบแล้วปึ๊บปึ๊บ77 ล้าน77 7เท่าไหร่ไม่รู้70หรือ7 ล้านนี่แหละแล้วเอาอีกแล้ว10 ล้าน damage นะฟูก็ระเบิดไปอีกแล้วปั๊บปั๊บปั๊บปั๊ม6 ล้าน damage นะทุกคนโคตรจะแรงโคตรจะอันตรายเลยนะแล้วก็สกาสการุ่นหัวใจตรงนี้มอบไปเธอคนเดียว ใส่โกลิบาสนะโกลิบาสก็ไปยิงปิ้วปิ้วปับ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 2,600,000 damage นะติดดูติด stun ไป3 ตัว 4 ตัวทุกคนสุกาสุการูนส่วนคืนกลับมานะใส่พี่ดำนะปึ๊บ จะเอาพี่ดำมาเป็นฝั่งเรานะนั่นแหละแล้วก็เมทัลไนท์ยิงไปแล้วแต่ยังมีโล่หรือเปล่าไม่มีโล่ยิงไปจังหวะนี้180 ล้านหรือ18 ล้านตะกี้ดูไม่ทันนะครับทุกคนแล้วก็ทัตสึมากิไล่โจมตีไป14 ล้านหรือ114 ล้านหน่วย10หรอ อะไรวะนะมันดูไม่ทันจริงนะทุกคนตัวเลขอะผมยิงอันนี้สังเกตไม่ได้อยู่ <laughs> ก็ถ้าพูดดำโอ้โห35 ล้านทุกคนโอ้โหโคตรจะแรงเลยนะเอาฝั่งตรงข้ามมาหมุน35 ล้านเลยนะก็ผมถ้าผมดู ตัวดู damage แล้วก็พูด damage ผิดก็ขออภัยทุกคนด้วย67 ล้านจริงปะนะ67 ล้านจริงหรอแต่เหี้ยโอ้โห39 ล้านเอาแล้วเอาแล้วหมุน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 ปั๊บไป4 ล้าน damage นะทุกคนโคตรจะแรงโคตรจะเวอร์โคตรจะอันตรายเลยนะพี่ดำก็หมุนส่วนขึ้นกลับไปปึ๊บ1 ล้าน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่า1 ล้านหรือ10 ล้านนะเมทัลไนท์ก็ยิงขีปนาวุธไปปิ้ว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 1 ล้านเหมือนกัน stun ไป1 ตัวแล้วนะซอมบี้แมนก็ ยิงไป4 แสน4 แสนน่าจะ4 แสนแหละแล้วก็ทัตซึมากิก็ ฟูยุไคปึ๊บ1,500,000เป็นการไล่โจมตีเฉยๆแล้วก็สุกาสุการุน ใส่กุลิบาสนะทุกคนแล้วก็พี่ดำก็หมุนไป ปับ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 2,600,000นะเป็นการไล่โจมตีนะ ที่ค่อนข้างที่จะเบานะแล้วก็ทัตสึมากิฟูยูไคอีกรอบ7 ล้าน damage แล้วหมุนไป ฟุอติปับปับ3 ล้าน damage นะทุกคนแล้วก็เมทันเอ้ยไม่ใช่เมทันไนกุลิบาสก็มายิงปิ้ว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  แล้วก็เอ็น ยิงอะไรนะอินจิทะลวงสุกาสุกาดรูนไปจังหวะนี้จับไม่ได้แล้วนะจับไปครั้งหนึ่งละ แล้วก็ทัตสึมากิก็ปึ๊บปั๊ม6,100,000ฮะ5,000หรอ6 ล้าน6,100,000แล้วก็ปั๊ม2,900,000นะพายุข้างพายุข้าง ซอมบี้แมนจะฟื้นเอ้ยฟื้นมายังไม่ได้ ulti นอนเท้งเต้งไปอีกแล้วนะครับทุกคนแล้วก็พี่ดำก็หมุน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 2 ล้าน damage เมทไนก็ยิงไปอีกรอบขีปนาวุธอีกแล้วอีซี่จะพูดขีปนาวุธอีกแล้วก็เหมือนกันนั่นแหละติด stun ไปแล้วนะสำหรับ ไอ้เจ้าตัวอะไรนะที่อยู่ข้างล่างอ่ะ เมทัลไนท์นะครับทุกคนก็ไม่ได้สวนขึ้นกลับมานะทัตสึมากิก็ ฟูยุไคอีกแล้วปุ๊บ30 ล้านหรือ3 ล้านแล้วก็ สุกาสุกาดรูนใส่พี่ดำไปหัวใจดวงนี้มอบให้เธอคนเดียวนะ อย่าให้ใครนะคะ ขีปนาวุธมาอีกรอบแล้วยิงมาอีกแล้วปึ้ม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 ปั๊ม เน้นเน้นเต็มคาราเบลติด stun ไป2ตัว ทุกคนคือเมทัลไนท์ใคร ไม่ได้ออกอ่ะออกช้ากว่าเมทัลไนท์อีกฝั่งอ่ะทุกคนในตอนที่ตัวเหลือน้อยอ่ะเอ้ยตัวที่ตอนตัวเหลือน้อยเหลือน้อยอะไรล่ะ ไอ้นี่ละเหลือน้อยอ่ะทุกคน แทบไม่ได้ออก skill เลยนะไม่ได้คือไม่ได้ออก skill เลยนะครับทุกคนเพราะว่าโดน engine ทะลวงโดนเมทัลไนท์ของฝั่งตรงข้ามนะของฝั่งที่เร็วกว่านะ stun ตลอดนะ ก็ไม่ได้ออก skill เลยนะแล้วก็ทัตซึมากิไป ปึ๊บปึ๊บปึ้ม17 ล้าน damage นะเริ่ม มาแรงอีกแล้วทุกคนมาแรงแล้วป้า4,900,000 damage ติดโล่ไปอีกแล้วพี่ดำก็หมุนไปอีกรอบปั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 บ3,800,000 damage นะ เมทัลไนท์ยิงขีปนาวุธไปอีกแล้วปิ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 ้วเมทัลไนท์ตัวนี้ไม่ต้องพากก็ได้แล้วนะ <laughs> น่าจะรู้ผลอยู่แล้วก็เมทัลไนท์เป็นตัวที่ผมคิดว่า ดีมากๆเลยนะทุกคนถึงว่า ไม่รู้ว่าตัวต่อไปมันจะมาไอ้นี่หรือเปล่ามันจะมา แก้ทางมันต้องมีตัวแก้ทางอยู่แล้วแหละแต่ว่าผมว่า damage ก็ยังค่อนข้างที่จะแรงนะถ้าไม่มีตัวมาลด damage มันก็โอ้โห เป็นตัวที่ยิงแรงแบบแรงมากๆนะถ้ามีอาวุธ3ดาวด้วยนะทุกคนผมก็จะจัดเมทัลไนท์พร้อมอาวุธ3ดาวนะ ถ้าใคร ใครที่ลังเลใจนะครับว่าจะเอาตัวไหนดีนะตัวดำตอนนี้ก็จะพออยู่แล้ว แล้วก็จะควรเอาตัวไหนดี ผมแนะนำเป็น เมทัลไนท์นะเมทัลไนท์มากกว่า พี่ดำนะครับ แล้วก็มากกว่าซอมบี้แมนนะสำหรับตัวที่มีจำกัดนะ ซอมบี้แมนโอเคแหละมันดีนะสำหรับทีม PVP นะครับ ก็มันดีนะ มันดีมากๆเลยแหละตัวที่ buff speed นะ แต่ว่าผมคิดว่าถ้าเป็นสายฟรีจริงๆ ตัว buff speed ไม่ค่อยได้เล่นครับสายฟรีเหมือนจะไม่ค่อยเล่นนะสำหรับสายฟรีนะตัว buff speed นะ ก็ข้ามๆไปก็ได้นะครับ ถ้าจะเอาจริงๆเรามันใกล้กันไง เราเอา อะไรนะเมทัล UR ตอนนี้แล้วค่อยไปเอา ซอเอ้ยไม่ใช่ซอมบี้แมนโซนิกล่าง UR ก็ได้นะครับทุกคนข้ามไปเอาโซนิกล่าง UR เพื่อมาเป็นตัว buff speed ก็ได้นะ เพราะว่าตอนนี้เมทัลไนท์ผมว่าจำเป็นกว่าสปันเคนอ่ะไม่ <laughs> ตัวซอมบี้แมนนะสำหรับตัวที่จำกัดจริงๆนะ ถ้าใครที่มีงบก็แนะนำเอาทุกตัวเลยนะทุกคนต่อไปนี้ก็มีแต่ตัวเก่งๆนะ ก็พี่ดำหมุนไปยังไม่จบเลยทุกคน turn ที่ 5 แล้วนะค่อนข้างที่จะนานมากๆแล้วนะครับทุกคนตอนนี้นะเมทัลไนท์ก็ยิงไปอีกรอบติดโลติดโลติดโลไม่เข้ากันเลยทีเดียวนะทุกคนโอ้โหเกินปุยมุ้ยแล้วก็อ้าวซอมบี้แมนก็หมุนไปดูซอมบี้แมนเม็ดเกมโคตรเยอะไม่รู้ว่ามาจากไหนเหมือนกันใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้ล่างคลิปนะครับแล้วก็สุกาสุการูนอีกรอบนี่ turn ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ยังถึกอยู่โอ้โหโลอมตะยังไม่หายเลยทุกคนโคตรถึกโคตรอันตรายกันเลยทีเดียวนะทุกคนแล้วก็ฟูยุไคมาอีกรอบ ยังไม่ได้ทัตสึมากิก็ ulti ไปอีกรอบหมุนหมุนยังมีท่านไนท์ไปแล้วนะเหลือแค่ซูเปอร์ดาร์กไซนะทุกคนก็โอ้โห ตัวนี้ยิ่งถึกด้วยไง ไปถึง turn ที่ 10ไปเดี๋ยวเอ้ยน่าจะไม่ถึงนะแต่ว่า turn ที่6นี่อาจเอ้ยถึงแน่นะใน turn ที่6น่ะน่าจะถึงอย่างแน่นอนฟูก็ ulti ไปเหมือนจะเข้านะ เหมือนจะเข้าแต่ก็ไม่เข้านะครับทุกคนเหมือนจะเข้าแต่ก็ไม่เข้านะแล้วก็เมทัลไนท์ยิงไปปิ้ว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 ปับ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 นี่ภาคจะ20 นาทีแล้วนะรวม2คู่นะทุกคนโคตรจะนานเลยโคตรจะนานโคตรจะอันตรายกันเลยทีเดียวนะไป let's go ต่อนะ แล้วก็เกเรวกันซุปก็ ปึ๊บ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  พี่ดำถึกๆนะนี่ turn ที่6แล้วนะอย่าบอกนะว่าลากไปถึง turn ที่7แค่พี่ดำตัวเดียวซาบันแคนไปจังหวะนี้10 ล้าน1 ล้าน1 ล้านแหละแล้วก็ทัตสึมากิก็ฟูยูไค ปึ้ม8,300,000 damage นะฟูก็ ulti เอาส่วนเคยนี้ยังไม่ติดโลอีกแล้วโอ้โหผมว่านี่แหละที่ปัญหาที่มันเป็นปัญหานะสำหรับ คอเกริวนะตอนนี้ก็คือมันเป็นแบบนี้แหละมันจะติดโล่ติดโล่แล้วมันจะยิงไม่เข้าถึง damage มันจะแรงแค่ไหนมันก็ไม่เข้าแบบนี้แหละทุกคนที่เขาเล่นกันนะสำหรับคอเกริวกันซุปนะ ก็ใครที่ยังไม่มีคอม้าแต่ว่ามีคอเกริวกันซุปก็ รอเล่น meta UR นะครับทุกคน บอกเลยว่าเน้นๆเต็มคาราเบลกันเลยทีเดียวนะ แล้วก็สุก้าสุก้ารูนไปเอ้ยนั่นแหละ
不愉快
แล้วก็ทัตสึมากิฟูยุไค
消えて。
ulti ไปอีกรอบ2,700,000 damage นะ แล้วก็ฟูบุกิปั่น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 ไป แล้วก็สุก้าสุก้ารูนไปอีกรอบปั๊มปึ้ม 90,000กับ 900,000
不愉快消えて。
แล้วก็ทัตสึมากิเอาอีกแล้ว ไล่ไล่ไล่5-6 ล้านเหรอ ผู้ ulti ไป เฮ้ยจะ โอ้โห จะยาวนานไม่ได้ ก็เป็นฝั่ง พุลิพุลิซันเนอร์ได้แชมป์ไปนะครับทุกคน มัน ก็ไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่นะ เพราะว่าฝั่งมีทัช UR ฝั่งหนึ่งไม่มีทัช UR นะ แต่เขาก็ใช้คอเกริวกันซุปทั้งคู่นะครับทุกคนเมทาไนท์ก็เป็นตัว damage ที่แรงแรงมากๆนะครับทุกคน เป็นไงกันบ้างครับทุกคนก็หลังจากที่ทุกคนดูนะประกอบการตัดสินใจเอาเองนะครับว่าจะจัดตัวไหนไม่จัดตัวไหนนะก็ผมว่าคอกิริวอยู่ๆก็กลับมาติด meta นะก็ถือว่าดีนะครับคอเก่าๆก็กลับมาเล่นได้แล้วนะสำหรับตอนนี้นะไม่รู้ว่าคอใหม่มันจะมาเดือนไหนนะเดือนหน้าน่าจะไม่มาแน่ๆนะครับทุกคนถ้ามาก็โอ้โหทั้ง buff speed ทั้งเป็นคอเลยเหรอเกินไปเอาเปล่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนก็ใครที่ หลงเข้ามาแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับส่วนใครที่ยังไม่กดก็ฝากทุกคนกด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 ให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็ใครที่มีคอมเมนต์อยากสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้ล่างคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากทุกคนกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย